วันนี้ พี่แหม่มมีเคสอะไรมาแบ่งปันให้กับเราได้ฟังกันบ้างคะ
เคสนี้ก็เป็นลูกค้าผู้ชายนะคะเขาเป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปี2000เอ้ยตั้งแต่อายุ48ตอนนี้อายุ 59
ค่ะ อืม โอ้ หลายปีอยู่
ใช่
ค่ะ
ใช่ แล้วเขาก็ทานยาเบาหวานมาตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาอะตอนนั้นอะที่คุยกันอะเขาบอกว่าคือทานแล้วเขาก็ยาเม็ดเดียวเม็ดเดียวอย่างเงี้ยมาตลอดเลยอะค่ะแล้วค่าน้ำตาลเขาอะก็อยู่ แตะ200แตะ200อย่างเงี้ยมาตลอดเลย แต่เขาก็ไม่ค่อยได้คุมอาหารนะคะเพราะคิดว่าเดี๋ยว
อืม
คืออย่างว่าค่ะมันไม่เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทานยาทานยามาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนล่าสุดอะค่ะที่เขาทานกับพี่มาตั้งแต่ต้นปี63ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ทานไปได้ประมาณ3เดือนก็คือทานอูมิวันละสองซอง
ค่ะ ค่ะ
วันละสองซองเนี่ยทานทุกวันเลยแล้วก็เริ่มคุมอาหาร
อืม
ก็ค่าน้ำตาลเขาก็ปกติ กลับมาที่ประมาณ90กว่า100นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้ว ก็ทานมาเรื่อยๆจากวันละสองซองก็ลดมาหนึ่งซองใช่ไหมคะ
ค่ะ
จนเมื่อเดือน7
ค่ะ
เขาไปตรวจแล้วก็บังเอิญไปพบว่าไตเสื่อม ไตเสื่อมก็คือระยะที่3แล้วทีเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นไตเสื่อมด้วยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนคุณหมอบอกว่าไตเสื่อมอ่ะจากที่เขาเป็นเบาหวานมานานก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บังเอิญไปตรวจเจอนิ่วในไต
อืม
ก็เป็นนิ่วแบบว่าก้อนใหญ่ๆอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้ไตเขาเสื่อมเร็วด้วย แล้วหมอก็เลยให้เขาอะไป มีทางเลือกสองทางก็คือจะหนีบออกหรือว่าจะผ่าทีนี้เนี่ยถ้าผ่าเนี่ยมันก็จะเรื่องใหญ่
อืม
เขาก็เลยปรึกษาเพราะว่าเขามีเรื่องของประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยช่วย save เรื่องค่าใช้จ่ายเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจว่า หนีบออกหนีบ อะไรอะก้
หนีบก้อนนิ่ว
อนนิ่วออกใช่ค่ะทีนี้ช่วงที่เขาไปหนีบก้อนนิ่วออกอะค่ะไตเขาก็เลยแบบ
ค่ะ
เหมือนมันโดนรังสีอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะทำให้
อืม
ค่าไตอะเขาแย่ลงกว่าเดิม
อืม
ก็ตอนนั้นที่เขาตรวจเนี่ยคือ GFR เขาอยู่ที่ 50.2 ใช่ไหมคะแล้วก็ยูริกเขาว่า
ค่ะ
7.4 แล้วก็ครีเอตินินเนี่ยคือ 1.5 แล้วหลังจากที่เขาทำการหนีบก้อนนิ่วออกมาแล้ว
ค่ะ
เขาก็ทานอูมิต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าเพิ่มเป็นวันละ3ซองเพราะว่า
อืม
เขาเริ่มรู้แล้วว่า ไตอ่ะคือมันสำคัญกับชีวิตเขามากเลยแล้วเขาอายุ59แล้วที่คุยกันเนี่ยคือพอเขาเกษียณอายุ60อ่ะเขาจะกลับไปบ้านเกิดเขาที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่อยากป่วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขามีลูกสาวอีกคนนึงที่แบบว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยที่ต้องดูแลเขาก็เลยคิดว่า
อืม
เออเขาต้องกลับมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบคุมอาหารเคร่งครัดแล้วก็ทาน umi วันละสามซองสามซองมาตลอดเลย ผ่านไป4
ค่ะ
เดือนนะคะ ค่าตัว GFR เขาขึ้นมาเป็น 63.9 แล้วก็ creatinine
อื ม
เหลือ 1.23 แล้วก็ยูริกเนี่ยลงมาที่ 5.3
อื
ซึ่ง
โอ้
ม
ซึ่งคนเนี้ยคุยกับพี่จนแบบว่า
อุ้ยยูริ
เหมือนสนิทกันเลยเพราะว่า <laughs> จะไม่ไลน์คุยนะคือจะโทรคุยกันก็คือโทรไลน์มาตลอดเลยแล้วคุยทีอย่างน้อยเนี่ยก็คือครึ่งชั่วโมงถึง1
ค่ะ อืม
ชั่วโมงพี่ก็โอเคไม่เป็นไรเขาก็จะเล่านู่นนี่นั่นอะไรให้พี่ฟังตลอดเลยเรื่องส่วนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับก็เออเราก็รับฟังเนาะเราก็แบบแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะคุมอาหารเคร่งครัดมากเลยเขาจะทำอาหารทานเอง
อืม
แล้วไปข้างนอกเนี่ยเขาแทบจะไม่แตะอะไรเลย แล้วก็ให้ภรรยาเขาอะทำอาหารไปให้ทานที่ทำงานเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เลยซึ่งแบบเคร่งครัดมากเลยเดี๋ยวรอผลตรวจเขาอีกทีหนึ่งเดือนหน้าเดี๋ยวจะลองจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะคะว่าผลเป็นยังไงบ้างเคสเนี้ยคือเขาประทับใจ
ค่ะ
umi มากๆเลยเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งก็คือเบาหวานเขาว่าจากที่เขาเป็นตั้งแต่อายุ48อะไม่เคยลงเลยแต่ทาน
เป็น10 ปีค่ะ
umi ต่อ ใช่
อืม
น้ำตาลเขาปกติหมอยังชมเลยว่าไปทำอะไร
ปกติเลย
ใช่เขาก็ยังให้คุณหมอดูเลยเนี่ยเขากินตรงเนี้ย
อ๋อ น้ำตาลที่ปลายนิ้วใช่ไหมคะ
คุณหมอ
FBS ใช่ไหมคะปกติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วเขาก็ให้คุณหมอดูว่าเขาทานตัวเนี้ยซึ่งเป็นหมอที่เขาปรึกษามาตั้งแต่เขาเริ่มเป็นเบาหวานนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
แต่คุณหมอเขาก็ขอไปศึกษาด้วยนะ เขาก็ขอไปสอง
ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็พอที่ตรวจค่าไตเนี่ยเขาก็บอกโอเคก็ถ้าเกิดว่าทานแล้วมันโอเคก็ทานต่อไปเรื่อยๆเขาจนทุกวันเนี้ยเขาก็ยังทานอยู่วันละสองซองสองซองตลอด
<chuckles> อื ม คุณหมอน่ารักค่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็ประทับใจมากๆเลยก็เหมือนเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งที่แบบว่าพอมีอะไรก็แบบมาเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม ค่ะ
รับฟังเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ประทับใจค่ะ
<chuckles>